จริงยาคุมนี่แบ่งเป็นหลายๆแบบเช่นเป็นฮอร์โมน2ตัวกับฮอร์โมนตัวเดียว
ครับ
ยาคุมส่วนใหญ่มีฮอร์โมน2ตัว
อ๋อ ค่ะ
นะคะก็มีเอสโต
อืม
เอสโตรเจนกับโปรเจส
รเจนกับโปรเจสเตอโรนนะคะ
ค่ะ
การที่มี2ตัวเนี่ยมันจะมีทำให้การตกไข่ คือคุณผู้หญิงมีไข่นะคะคุณผู้ชายก็
ครับ คุณผู้ชายก็มีครับ
ก็มีไข่นะ
แต่ไม่ตก
ครับ ครับ
<laughs> แล้วยาคุมของคุณผู้หญิงเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับการตกไข่ยังไงคะคุณหมอ
ค่ะก็คือตัวเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนเนี่ยก็จะไปห้ามการตกไข่ก็คือไปยุ่งกับระดับฮอร์โมนในร่างกายนะคะก็จะใช้ฮอร์โมนของมันแทนการตกไข่
ครับ
นอกจากที่ทำให้ไข่ไม่ตกนะคะก็จะทำให้มูกนะคะของทางอวัยวะสืบพันธุ์ของเราเนี่ยนะคะเหนียว
ครับ อืม
ข้นนะคะอาจจะทำให้ท่อมดลูกหรือปีกมดลูกเคลื่อนไหวผิดปกติไป
อืม
ครับ
นะคะนี่ทำให้ไม่ตั้งครรภ์
ค่ะ
นะคะ
อืมก็คือคล้ายๆกับเข้าไปหลอกระบบร่างกายของเรา มีฮอร์โมนตัวนี้เข้ามาปุ๊บร่างกายก็จะคิดว่าโอเคช่วงนี้เนี่ยไม่ตกไข่นะแล้วก็ไม่สามารถที่จะท้องได้แต่ว่าเรื่องของผลข้างเคียงเนี่ยทางด้านลบเนี่ยมีบ้างไหมครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะ ว่าผลข้างเคียงของยาคุมนั้นมีอะไรบ้างนะคะจริงๆยาคุมนี้ปัจจุบันเป็นรุ่นที่
ค่ะ
ผลิตมาปรับปรุงมาเป็นรุ่นที่3แล้ว
ครับ
นะคะก็คือฮอร์โมนต่ำมาก
ค่ะ
สมัยแรกๆเนี่ยมียาคุมนี่ฮอร์โมนสูงฮอร์โมนสูงนี่ก็เชื่อว่าทำให้เกิดคลื่นไส้อาเจียนนะคะเวียน
ครับ
อ๋อ
ศีรษะค่อนข้างเยอะปัจจุบันเป็นฮอร์โมนต่ำคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะน้อยลงนะคะมีผลต่อเรื่องโรคเบาหวานน้อยลงนะ
ค่ะ อืม
อืม
โรคความดันโลหิตสูงน้อยลง
ค่ะ
นะคะโรคไทรอยด์น้อยลง
อ๋อ
คือปัจจุบันเป็นยาคุมฮอร์โมนต่ำซึ่งทางเภสัชก็จะแนะนำว่า
ครับ
ค่ะ
ให้เลือกยาคุมฮอร์โมนต่ำ
เพราะว่าผล
จะดีกว่า
นะคะ
ข้างเคียงน้อยกว่าสมัย
ผลข้างเคียงน้อยกว่า
ครับ
ก่อนด้วยแล้วมีคนกลุ่มประเภทไหนไหมคะที่ต้องยกเว้นหรือว่าต้องมีข้อควรระวังเวลาที่รับประทานยาคุมกำเนิด
นะคะ ยาคุมฮอร์โมนต่ำนะคะก็จะมีข้อควรระวังในคุณผู้หญิงที่น้ำหนักเยอะ
ครับ อืมอ๋อ
นะคะ
อืม
จะอ้วนขึ้นใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะคุณผู้หญิงที่น้ำหนักเยอะหมายถึงว่าคุณผู้หญิงที่อ้วนนั่นเองนะคะ
ครับ
ค่ะ
พูดไม่ให้แสลงใจ
ครับ
นะคะก็คือคุณผู้หญิงที่อ้วนนี่ถ้ากินยาคุมโอกาสล้มเหลวจะสูง
ครับ อ้าวทำไมครับ
คือยาคุมทั่วไปเนี่ยโอกาสล้มเหลวในการกินยาคุมน้อยกว่า1% คุณผู้หญิง100
อืม
คนเนี่ยใช้ไป1ปีใช้ยาคุมนะคะโอกาสที่ล้มเหลวน้อยกว่า1แต่ถ้าคุณผู้หญิงที่น้ำหนักเยอะ
ครับ
ค่ะ
นี่ก็คำนวณจากค่า BMI นะคะคำนวณจริงๆแล้วเราดูถ้าน้ำหนักเยอะการรับประทานยาคุมจะล้มเหลวเยอะเช่น2% ถึง 4% นะคะ
โอ้ เพราะว่า
เพราะว่าการคนที่อ้วนเนี่ยระบบเผาผลาญหรือระบบ
ครับ
ขับถ่ายยาคุมจะเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นคุณผู้หญิงที่อ้วนอย่าเลือกยาคุมเป็นอันดับหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ
ต้องมีการป้องกันอย่างอื่นเสริมเข้ามาด้วย
ใช่แต่ว่าถามว่ายาคุมทำให้อ้วนไหมนะคะยาคุมนี้การวิจัยทั้งหมดไม่ทำให้อ้วน